ทีนี้จะเล่าต่อไปอีกมาในยุคหลังๆนี้ พระอาจารย์ต่างๆก็พยายามที่จะ กำหนดให้ชัดลงไปว่าวิสุทธิในข้ออื่นๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเนี่ย มีญาณอะไร ที่เป็นเครื่องกำหนดให้ชัดเจน ในคัมภีร์ระยะหลังๆนี้ก็มีการขยาย เรื่องญาณ ในลำดับต่างๆนี้เพิ่มขึ้นจนเพียงทั้งเรียกว่าญาณ16ในวงการวิปัสสนาปัจจุบันนี้จะพูดกันบ่อยถึงญาณ16ก็คือญาณที่ ในวงการวิปัสสนาเนี่ยได้ประมวลขึ้นมา ซึ่งก็มาจากคัมภีร์ที่ท่านแสดงไว้อย่างคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์วิสุทธิมรรคก็มาประมวลมาจัดลำดับเข้ามาให้เห็นชัดขึ้นจึงกระทั่งว่าเป็น ญาณ ที่เพิ่มจากวิปัสสนาญาณ9เป็น16แต่ว่า ญาณที่เพิ่มเข้ามาเป็น16ก็คือว่าอีก7ญาณ อันนั้นน่ะไม่เรียกว่าวิปัสสนาญาณเป็นญาณก่อนวิปัสสนาญาณบ้าง เป็นญาณหลังจากวิปัสสนาญาณบ้าง แต่ก็ทำให้ชื่อญาณทั้งหมดนี้เพิ่มเป็น16เพิ่มตอนไหนบ้างอาตมาก็จะอธิบายให้ฟัง เมื่อกี้นี้เราบอกว่า ขั้นตอนของความก้าวหน้าที่เริ่มเป็นวิปัสสนาตั้งในการเจริญวิปัสสนาถึงขั้นพัฒนาปัญญาก่อนเกิดญาณก็คือเริ่มแต่ทิฏฐิวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิเป็นความบริสุทธิ์แห่งความเห็นที่เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงว่าเป็นนามรูป นะไม่หลงสมมติบัญญัติเนี่ยตอนเนี้ยท่านบอกว่ามันเกิดญาณขึ้นมาญาณหนึ่ง ญาณนี้ ถือเป็นญาณข้อแรกทีเดียวในญาณ16เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ แปลว่าญาณที่ทำให้กำหนดแยกได้ ว่าเป็นนามเป็นรูปเนี่ยตอนนี้คือเริ่มต้น แล้วจึงทำให้เกิดทิฏฐิวิสุทธิไงคือรู้เท่าทันสมมติบัญญัติให้เห็นสภาวะที่เป็นรูปธรรมนามธรรมเพราะว่าแยกได้ พอเห็นอะไรต่างๆก็อ๋อนี่เป็นรูปอันนี้เป็นนามอ๋อที่จริงแล้วดูไป คือทุกอย่างนี่ก็เป็นแต่เพียงรูปกับนามเท่านั้น ไอ้ที่บัญญัติชื่ออะไรต่างๆกันขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่ สมมติกันเท่านั้นเองโดยแท้จริงแล้วหามีเช่นนั้นไม่ เอาละทีนี้ นี่เป็นญาณที่หนึ่ง ต่อไป ต่อจากนามรูปะปริเฉทญาณ ก็จะไปข้อที่สอง ข้อที่สองนี้ เป็นญาณที่เกิดขึ้นในระดับของกังขาวิตรณวิสุทธิ คือญาณที่จะทำให้ข้ามพ้นความสงสัยเสียได้ ญาณในตอนนี้ ที่เรียกว่าปัจจยปริคหญาณแปลว่าญาณที่กำหนดปัจจัยของนามรูปได้ อันนี้คือการมองเห็นเหตุปัจจัยนั่นเองคือเรารู้นามรูปไปแล้วตอนนี้เราเห็นปัจจัยของนามรูปมองเห็นนามรูปทั้งหลายนี้เป็นไปตามเหตุปัจจัยต้องมีปัจจัยเกิดขึ้น แล้วก็นามรูปก็เกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา ก็ต้องกำหนดปัจจัยได้ เรียกว่าปัจจยปริคหญาณ ญาณกำหนดปัจจัยได้เป็นญาณที่สองในญาณ16แล้วก็อยู่ในขั้นกังขาวิตรณวิสุทธิ ต่อไป ก็จะเกิดญาณที่สาม เรียกว่าสัมมสนญาณ สัมมสนญาณ แปลว่าญาณ แปลตามตัวก็พิจารณาเห็นไตรลักษณ์ แปลตามตัวแค่พิจารณาแต่โดยใจความหมายถึงพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ ตอนนี้ นอกจากจะเห็น กำหนดปัจจัยของนามรูปได้ ก็จะก้าวไปถึงขั้นที่ว่า มองเห็นไตรลักษณ์ แต่การเห็นไตรลักษณ์ในขั้นนี้ยังไม่เห็นไตรลักษณ์ชนิดที่ทันความเกิดดับของรูปธรรมนามธรรมคือเห็นเป็นภาพรวม คือเห็นความจริงแต่ยังเห็นเป็นภาพรวม ตามดูรู้ทันรูปนามที่กำลังเกิดขึ้น มองเห็นความไม่เที่ยงความคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้ความไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เป็นไตรลักษณ์เนี่ยมองเห็นแต่มองเห็นเป็นภาพรวมยังไม่ทันทุกขณะ คือสติปัญญานี่ยังไม่ทันเห็นความเกิดดับที่เป็นแต่ละขณะทันกับรูปนามที่ดับจริงๆอันนี้ก็เป็นการเกิดขึ้นของญาณในระดับที่เรียกว่าเป็นมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ คือความบริสุทธิ์แห่งการอย่างรู้อย่างเห็นที่แยกได้เป็นทางไม่ใช่ทาง อันนี้ก็คือเข้าสู่การเห็นไตรลักษณ์ ทีนี้พอได้สัมมสนญาณมองเห็นไตรลักษณ์แล้วเป็นภาพรวมอย่างนี้ก็ก้าวต่อไปตอนนี้จะ ก้าวไปถึงขั้นที่เริ่ม จะมองเห็นการเกิดดับของรูปนามที่กำลังตามดูรู้ทันอยู่นั้น ตอนนี้ตามดูรู้ทันก็เห็นการเกิดดับขึ้นมาชักเห็นน้อยๆเห็นอ่อนๆตอนนี้คือการเริ่มเข้าสู่อุทยัพพยญาณที่อาตมาบอกเมื่อกี้แล้วว่าเป็นญาณที่หนึ่งในวิปัสสนาญาณ9อันนี้ก็มาเชื่อมกับวิปัสสนาญาณ9วิปัสสนาญาณ9จะมาเริ่มตรงนี้แต่ว่าอุทยัพพยญาณที่เห็นในตอนนี้นั้นยังอ่อนอยู่ แล้วก็นี่แหละเมื่อกี้บอกแล้วว่าพอเริ่มถึงตรงนี้ก็จะเป็นวิปัสสนา วิปัสสนาญาณก็เริ่มจากอุทยัพพยญาณมองเห็นความเกิดดับ ตอนนี้อุทยัพพยญาณตอนนี้ยังอ่อนอยู่ ก็เป็นวิปัสสนาแต่ถ้าเรียกว่าวิปัสสนาอ่อนๆในภาษาพระเรียกว่าตรุณวิปัสสนา เกิดตรุณวิปัสสนาขึ้นมาแล้วนะ แล้วต่อจากนี้ ก็จะก้าวไปสู่ความเข้มแข็งของอุทยัพพยญาณนั้นคือการที่ว่าเห็นการเกิดดับของนามรูปอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นรู้ทันความเกิดดับของนามรูปที่เป็นไปในแต่ละขณะ ซึ่งอันนี้ ก็จะเข้าสู่วิปัสสนาญาณ9ที่อาตมากล่าวมาแล้วซึ่งอยู่ในขั้นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ อันนี้ก็ จะมีข้อแทรกเข้ามาอย่างหนึ่งคือว่า ในตอนที่เริ่มได้อุทยัพพยญาณ เริ่ม รู้ทันเห็นความเกิดดับของนามรูปเนี่ย ตอนที่ ได้วิปัสสนาอ่อนๆอุทยัพพยญาณกำลังเริ่มต้น กำลังเริ่มเห็นนามรูปเกิดดับเนี่ย ตอนเนี้ย มันเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญ ก็จะมีตัวอุปสรรคเกิดขึ้นมาตัวแสง คือ จะเกิดสภาพจิตและปัญญาที่ดีงามซึ่งน่าพอใจอย่างมาก จนกระทั่งทำให้หลงผิดว่าตัวเองเนี่ยบรรลุธรรมสำเร็จแล้วอาจจะนึกว่าตัวนี้เป็นพระอรหันต์แล้ว หรือได้มรรคได้ผลเป็นอริยบุคคลไปแล้วเนี่ยในตอนนี้ไม่ว่าปัญญาญาณก้าวหน้าไปมาก ก็จะเกิด สภาพจิตสภาพปัญญาที่ดีงามเหลือเกินอย่างที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน ซึ่งอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นตัว ทำให้วิปัสสนาเศร้าหมองเสียหาย มีถึง10ประการด้วยกัน เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสแปลว่าอุปกิเลสของวิปัสสนาเป็นสิ่งที่ดีงามเช่นว่าเกิด เป็นความสว่าง เกิดเป็นความสบายเกิดความปีติอิ่มเอิบใจเหลือเกินอะไรต่างๆเหล่านี้ความพอใจความเชื่อมั่นอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีเคลือบแคลงสงสัยอะไรเลยเนี่ยมันทำให้ชวนหลงผิดว่าตัวบรรลุธรรมแล้ว เนี่ยตอนนี้แหละที่ว่า มันถึงขั้นที่จะต้องให้รู้ว่าเป็นทางผิดทางถูก พอเรารู้เท่าทันวิปัสสนูปกิเลสเหล่านี้ว่ามันไม่ถูกต้อง และวินิจฉัยได้ก็จะข้ามพ้นวิปัสสนูปกิเลสไป ตัวอุปสรรคของวิปัสสนาก็ผ่านพ้นพอผ่านพ้นไปได้ เราก็จะก้าวเข้าสู่อุทยัพพยญาณที่แท้จริงอุทยัพพยญาณที่ว่ามองเห็นรูปนามเกิดดับเมื่อกี้นี้ก็จะแก่กล้าขึ้นมา ก็เข้าสู่ตัววิปัสสนาญาณที่แท้จริงวิปัสสนาญาณที่แท้จริงนี้ก็คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิที่ว่าเมื่อกี้ อันนี้ก็จะก้าวหน้าต่อไป ตอนนี้ วิปัสสนูปกิเลส10ประการ มีอะไรบ้างเนี่ยอาตมาจะไม่พูดถึงก่อนเพราะเราจะพูดต่อไปข้างหน้า เอาเป็นว่า ตอนที่จะก้าวเข้าสู่วิสุทธิขั้นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิตอนที่จะเกิดวิปัสสนาญาณก้าวขึ้นมาอย่างแท้จริงเนี่ยตอนนี้จะมีตัวอุปสรรคแซงเข้ามาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าดีทำให้หลงผิดแล้วชวนให้ หลงผิดแล้วมันก็เกิดโทษคือไม่ปฏิบัติต่อไป เอาละทีนี้ก็แปลว่าต่อจากนี้ก็เข้าสู่วิปัสสนาญาณ9ที่ได้บอกชื่อไปแล้ว พอต่อจากวิปัสสนาญาณ9ท่านก็ยังบอกว่ามี ญาณต่อไปอีก ญาณที่จะเกิดขึ้นในวิสุทธิข้อต่อไปก็คืออะไร ก็คือตอนญาณทัศนวิสุทธิ ซึ่งเป็นวิสุทธิข้อที่7ในวิสุทธิข้อที่7นี้ก็จะมี ญาณที่เกิดขึ้นมาที่ท่านนำมาจัดเข้าให้เป็นญาณ16เนี่ยที่เพิ่มขึ้นในตอนนี้ มีอะไรบ้าง อ้าวก็จะเพิ่มต่อจากวิปัสสนาญาณ9คือต่อจากสัจจานุโลมิกญาณนั้น ถ้าเรานับตามลำดับตอนนี้จะเป็นญาณที่13รวมทั้งหมดเลย ญาณที่13นี่เรียกว่าโคตรภูญาณ โคตรภูญาณนี่แปลเป็นภาษาไทยกันตามประเพณีเรียกว่าญาณครอบโคตร ญาณครอบโคตรหมายความว่าไงโคตรนี่หมายถึงว่า เป็นคำที่ใช้เหมือนกับเปรียบเทียบว่า พวกปุถุชนนี่ก็เป็นโคตรหนึ่งเป็นพระอริยะก็เป็นโคตรหนึ่งเป็นคนละโคตรคนละวงคนละเหล่า นี้เหล่าพระอริยะกับเหล่าปุถุชนนี่ คนละเหล่า ทีนี้ในตอนที่จะข้ามไปจากความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็นพระอริยะเนี่ยก็จะเท่ากับเปลี่ยนโคตรเปลี่ยนเหล่า การเปลี่ยนเหล่านี้ก็จะมีญาณที่เป็นตัว ที่มาอยู่ในระหว่างที่จะทำให้ก้าวไปเนี่ย อันนี้ญาณนี้เรียกว่าโคตรภูญาณญาณที่เป็นตัวก้าวจาก โคตรปุถุชนไปสู่โคตรของพระอริยะเรียกว่าโคตรภูญาณ และต่อจากนั้นก็จะมีญาณ ที่เป็นตัวญาณทัศนวิสุทธิที่เป็นวิสุทธิขั้นสุดท้ายขั้นที่7อันนี้ก็คือมรรคญาณญาณที่เป็นตัวมรรคที่ทำให้เกิดผลทำให้เกิดความเป็นอริยบุคคล แล้วพอเกิดมรรคญาณแล้วญาณที่ตามมาก็คือผลญาณญาณที่เป็นผลของการบรรลุ ความเป็นพระอริยบุคคลนั้นเช่นว่า มรรคญาณได้บรรลุโสดาปัตติมรรค ก็จะตามมาด้วยผลญาณที่เป็นโสดาปัตติผล อย่างนี้เป็นต้น พอผ่านผลญาณไป อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในญาณทัศนวิสุทธิแล้วก็ตามด้วยสุดท้าย ญาณที่16เรียกว่าปัจจเวกขณญาณ ญาณที่พิจารณาทบทวนเอามรรคผลนิพพานที่ตนได้บรรลุแล้วเนี่ยมาพิจารณา แล้วก็ถ้าเป็นการบรรลุมรรคผลในระดับต่ำๆก็พิจารณากิเลสที่ตนได้ กำจัดแล้วละได้แล้วและกิเลสที่ยังเหลืออยู่ด้วย อันนี้ท่านเรียกว่าปัจจเวกขณญาณก็เป็นญาณสุดท้าย ก็รวมเป็นญาณ16อันนี้ใช้ในวงการวิปัสสนาในเมืองไทยนิยมกันมาก ซึ่งเป็นของที่วงการวิปัสสนาในท่านมาประมวลขึ้น จากปริยัติที่มีอยู่เดิม แล้วก็มาวางเป็นหลักเป็นขั้นเป็นตอนให้เห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นก็เลยเราใช้เป็นมาตรฐานกันอยู่ในวงการอันนี้อาตมาก็นำมาเล่าให้ฟังด้วยตกลงว่า ขั้นตอนที่เป็นแบบแผนใหญ่ในการก้าวหน้า ของวิปัสสนาก็คือวิสุทธิ7แล้วซอยญาณที่เกิดขึ้นในระหว่างนี้ที่มีเป็นตัวสำคัญเรียกว่าวิปัสสนาญาณ9อยู่ในขั้นของวิสุทธิข้อที่6เรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ และมีการที่ว่า มา จัดแสดงให้เห็นลำดับการเกิดญาณอื่นๆที่อยู่ก่อนหน้านั้นและหลังนั้นให้ครบถ้วน ก็เป็นญาณ16เริ่มตั้งแต่ญาณที่1นามรูปปริเฉทญาณญาณที่ให้กำหนดแยกนามรูปได้จึงกระทั่งถึงปัจจเวกขณญาณเป็นญาณสุดท้ายก็เป็นว่าจบญาณ16ก็ครบถ้วนบริบูรณ์